สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่องค่ะ ทางช่องก็จะได้ไปเสาะหาพระสวยๆพระเดิมๆมาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ คลิปก็จะลงทุก ห้าโมงเย็นของทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ รุ่นชนะจน ปองอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้ออันปาก้าลงยาสวยมากนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะ ที่น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะ เราจะมาเห็นข้างในเหรียญชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันค่ะ เห็นไหมคะ หลวงพ่อพัดจะเป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญลงยานะคะ สวยมากนะคะ เห็นความชัดเจน เห็นความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังก็สวยมากนะคะ ละเอียดเลยนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเหรียญนี้สวยๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ กับราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรวยยั่งยืนร้อยปี หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เนื้อกระไหล่เงินกระไหล่ทองสวยมากเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ไม่ต้องสุ่มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญในกล่องกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากจริงๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ต้องซีลพลาสติกไว้นะคะ กันเหรียญจะเป็นรอยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับหลวงพ่อพัดนะคะ ท่านออกเหรียญได้สวยทุกรุ่นเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์เนื้อทองแดงพิมพ์เข่ากว้างหลังเต็มงานต้มยาครั้งที่ร้อยสองปลุกเสกพิธีดีมากนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บและน่าสะสมที่สำคัญสวยมากๆแล้วได้กล่องเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเห็นแค่ภายนอกก็รู้แล้วว่าพระสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระข้างในกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะ ผิวสวยนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะขึ้นชื่อว่าเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ ถูกมากนะคะสำหรับราคาห้าร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยจังหวัดหนองคายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รุ่นสบายทิพย์ปลุกเสกพิธีดีมากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะที่สำคัญสวยกล่องเดิมเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเพราะว่าได้องค์พระและกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามขององค์พระด้านในกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระองค์นี้นะคะดูซุ้มสิคะที่สำคัญมีพลอยที่บริเวณหน้าผากนะคะสวยจริงๆนะคะความละเอียดอ่อนความสวยงามความคมชัดนะคะสวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังก็จะเป็นชื่อรุ่นนะคะแล้วก็วัดจังหวัดนะคะ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับหลวงพ่อพระไสยองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งตั้งหน้ารถก้นกวงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นเทพสิงหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สวยมากนะคะองค์นี้ก็จะทันหลวงพ่อนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บแล้วก็น่าบูชามากนะคะสวยค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นไงคะสวยนะคะ ผิวท่านยังดีเลยนะคะ สวยมากค่ะสำหรับองค์นี้นะคะ ก็จะเป็นกิ่งองค์ใหญ่หน่อยนะคะ หน้าสวยนะคะจะเป็นก้นกวงนะคะ สวยนะคะ สวยมากนะคะ ผิวก็สวยนะคะ พระก็สวยนะคะ สำหรับกิ่งก้นกวงหลวงพ่อแพรองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ องค์ใหญ่นะคะ ราคาเบาๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงดวงพระพุทธเจ้า วัดหนองสร้อยติ่ง จังหวัดฉะเชิงเทรา รุ่นสร้างอุโบสถ รวยไม่เลิก ปลุกเสกพิธีดีมากนะคะ สำหรับองค์นี้ที่สำคัญนะคะ พระสวยมาก ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้นะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ ความสวยงามของอ่าองค์พระนะคะ นี่ค่ะ ใส่กรอบอย่างดีพร้อมห้อยได้เลยนะคะ สวยมากนะคะ สำหรับพระสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ ราคาเบาเลยนะคะ สำหรับองค์นี้ได้กรอบสวยๆกับพระสวยๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ทองพูน วัดแสงสรร จังหวัดปทุมธานี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปลุกเสกดีมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บและน่าสะสมนะคะ สวยมากๆ ได้กล่องเดิมๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ เห็นองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับขุนแผนองค์นี้นะคะ ความคมความละเอียดอ่อนของ ลายนะคะ สวยมากเลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สวยมากเลยนะคะ สำหรับขุนแผนสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ สองร้อยเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวร วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวยกล่องเดิมนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีทองสวยมากเลยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังกระทัดรัดเลยนะคะ สำหรับพระนเรศวรนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับพระนเรศวรสวยๆองค์นี้นะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสมเด็จสวยๆนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายฝังตะกรุดทองคำแท้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะรุ่นร้อยปีนะคะสำหรับองค์นี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมและน่าเก็บสะสมมากเลยนะคะสวยงามนะคะสำหรับสมเด็จเนื้อลายนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะเนื้อลายสวยค่ะเดี๋ยวจะชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะเป็นสมเด็จร้อยปีหลวงพ่อแพร สำหรับสมเด็จร้อยปีหลวงพ่อแพรฝังตะกรุดทองคำองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สวยมากนะคะได้กรอบพร้อมห้อยได้เลยนะคะต้องไปใส่กรอบใหม่นะคะกับราคา สี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อนวะก้นเงินหลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรีเจริญสุขร้อยหนึ่งปีสวยมากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นรูปหล่อที่สวยนะคะสวยมากเลยค่ะ ผิวเข้มนะคะ ก้นเงินนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะก้นเงินนะคะสำหรับหลวงปู่บุตรดานะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงปู่บุตรดาสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเบามากเลยนะคะสำหรับราคานี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนื้อทองแดงรมน้ำตาลวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะจะเป็นเหรียญที่สวยมากนะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยมากค่ะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาเบาๆสองร้อยค่ะสองร้อยเองนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเนื้อทองแดงขัดเงาหลังสิบสองนักษัตรมีรอยสนิมเกาะที่บริเวณขอบเล็กน้อยนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็จะมีร่องรอยการใช้มาบ้างนะคะก็จะมีสนิมเกาะนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะก็จะมีสนิมเกาะนะคะ เล็กน้อยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีการใช้งานมาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะตามสภาพนะคะเบาๆที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อทองแดงรมน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รุ่นสมเด็จพระราชกุศล สร้างตึกโรงพยาบาลสวยมากนะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยงามนะคะสำหรับเหรียญนี้ดูผิวสิคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะพอปลอนะคะ สวยมากค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ วัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะเหรียญนี้ก็จะสวยเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเห็นสภาพเหรียญนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็สภาพสวยอยู่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะเบาๆเลยนะคะแค่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สามวัดป่าไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์หลังอัฐบริขารสภาพสวยมากนะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะแล้วที่สำคัญนะคะพระจากทางช่องนะคะราคาเบาๆเก็บได้ไม่หนักนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ ค่ะจะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะคะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวมาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่สามนะคะสวยเดิมๆนะคะ มาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะ ผิวสวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่สามเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รุ่นรศสองสามสามรวยคูณทอง เนื้อโลหะหน้ากากเงินนะคะต่อโค้ดด้านหน้าหมายเลขด้านหลังนะคะ สวยเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมๆเลยนะคะไม่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ มีโค้ดด้านหน้าเห็นไหมคะข้างหูข้างขวาของหลวงพ่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยนะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ นี่ค่ะก็จะตอกตัวเลขอยู่ด้านหลังนะคะสามสองสามนะคะ สวยงามนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสวยๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันนะมิหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะคะปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด องค์นี้ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ศรีนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเป็นปิดตาองค์จิ๋วที่สมบูรณ์นะคะสวยมากนะคะ ถ้าท่านใดตามหาก็รีบเลยนะคะ ตอนนี้ก็หายากทุกหลวงพ่อนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ ถือว่าพระสวยนะคะสวยเดิมๆนะคะ สำหรับปิดตาหลวงปู่ศรีองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะกับราคาเบาๆนะคะแค่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยแปด นะคะหลังสิงห์เหรียญประสบการณ์มากมายนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่นิยมนะคะน่าสะสมแล้วก็น่าเก็บมากเลยนะคะสภาพก็สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะผิวสวยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสวงหลังสิงห์องค์นี้นะคะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ค่ะเห็นไหมคะด้านหลังก็จะเป็นหลังสิงห์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะหลวงพ่อสวงหลังสิงห์นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่รู้จักแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเก็บกันมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสวงหลังสิงสวยๆเหรียญนี้นะคะก็อยู่ที่หกร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงแกะจากไม้พญางิ้วดำหลวงพ่อหอมวัดสากหมากจังหวัดระยองเลี่ยมพลาสติกเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะดูจากเลี่ยมก็รู้แล้วนะคะว่าเก่ามากนะคะเดี๋ยวเรามาชมสิ่งชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะดูจากเลี่ยมก็รู้แล้วนะคะว่าเก่านะคะผ่านการใช้งานมานะคะ แต่องค์สิงห์ยังสวยนะคะ สำหรับสิงห์เลี่ยมเก่าองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะ กำลังน่ารักเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รุ่นเสาห้าปลุกเสกพิธีดีเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะสวยสมบูรณ์เดิมๆนะคะสำหรับสมเด็จหลวงพ่อจ้อยนะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อนั่งนะคะนั่งเต็มองค์นะคะสวยนะคะ ราคาเบาๆกันเลยค่ะกับสมเด็จหลวงพ่อจ้อยองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาจับต้องได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระงบน้ำอ้อยวัดไผ่ปากแม่จังหวัดสุพรรณบุรีเลี่ยมทองไมคอนจากวัดอย่างดีเลยนะคะพร้อมใช้เลยค่ะสวยมากๆนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะ เลี่ยมมาอย่างดีสวยงามมากค่ะพร้อมห้อยได้เลยนะคะ เห็นไหมคะลายสวยมากนะคะ สวยมากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ถึงจะเป็นทองไมคอนนะคะแต่ก็สวยนะคะ สำหรับงบน้ำอ้อยเลี่ยมทองไมคอนสวยพร้อมห้อยองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ รับไปไม่ต้องเลี่ยมเลยนะคะสำหรับองค์นี้ขึ้นห้อยคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงปากน้ำรุ่นห้านะคะ สวยมากนะคะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นห้าวัดปากน้ำนะคะขึ้นชื่อว่าวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสำหรับสมเด็จปากน้ำรุ่นห้านะคะ ถึงจะเป็นองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ก็กระทัดรัดน่าใช้นะคะ ที่สำคัญนะคะ องค์นี้หนามากเลยนะคะ ยิ่งหนายิ่งสวยนะคะสำหรับพระสมเด็จนะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับพระผงปากน้ำรุ่นห้าสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าพระปากน้ำนะคะ เป็นที่ต้องการของทุกๆคนนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นองค์สุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจหรือถูกใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะได้ไปเปิดกุพระด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.